เจ๊หนูถามจริง ๆ เถอะ ที่บ้านเจ๊ไม่มีปากกาเมจิกเหรอ ฮะ หนูถามจริง ๆ เถอะ คือหนูได้รับของแล้วเจ๊ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าแม่หนูอะรับไง แล้วแม่หนูก็จ่มหนูแบบจ่มหนูตั้งแต่เที่ยง จนตอนนี้ยังไม่เลิกจ่มเลย หนูบอกให้เจ๊เขียนแจกฟรีใช่ปะ เจ๊ก็เขียนมานะ แต่เขียนตัวนิดเดียวเท่ามดอะเจ๊ ความบ่น
หนูเจอแต่คำถามว่าเป็นแม่ค้าเหรอ เป็นแค่แม่ค้าเองเหรอ ขายอะไรอะ ตลอดชีวิตเลย ทำงานอะไรคะ อ๋อ หนูขายของค่ะ อ๋อ ถามคนอื่นต่อ มันไม่เท่อะ มันไม่สวย มันไม่หรูหรา มันดูแบบ ดูจะพัฒนาไม่ได้ มันดูแบบเป็นอาชีพที่คนแม่งมองข้ามอะ ไม่มีคุณค่าไม่เห็นค่าเลยอะ หนูแม่งภูมิใจกับการเป็นแม่ค้าของหนูมาก แล้วหนูอยากจะให้แม่ค้าทุกคนภูมิใจเอาไว้เลยว่า มึงไม่ได้เป็นแค่แม่ค้า สักวันหนึ่งมึงต้องโตก็ได้
อยากจะบอกแม่ค้าทุกคนว่าอะไรคือแม่ค้าที่ดูอยู่ทั่วประเทศ แม่ค้าพ่อค้าทุกคนที่อยากขายเนาะ
ใช่เลยค่ะ ตัวนี้จะไม่เหมาะกับคนที่ใจร้อนอยากเห็นผลไวภายใน สาม วัน เจ็ด วันเหมือนครีมมีสารนะ แต่ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่เคยผ่านครีมแรงหน้าติดสารมา ผิวหน้าบาง เพราะตัวนี้เป็นสารสกัดหลักจากธรรมชาติทั้งหมดเลย เลยจะไม่ได้เห็นผลไวภายใน สาม วัน เจ็ด วัน แต่กล้ายืนยันเลยว่า หลังใช้หนึ่งกระปุกแรกเห็นการเปลี่ยนแปลง และหยุดใช้ไม่กลับมาพังอีกแน่นอนค่ะ
ยังยังบ่จบเรื่องปลายทาง อันคือเว้าไปหลายคลิปอยู่อั่นสูบ่พากันฟังติก็บอกว่าบ่รับปลายทางแล้วบ่รับปลายทางแล้วก็มาบังคับอยู่นั่นล่ะส่วนไผที่กดเข้าไปในลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ มันสิมีคำว่ารับปลายทาง แต่ว่าความเป็นจริงนั้นบ่ได้รับแล้วนะคะกำลังสิเฮ็ดลิงก์ใหม่เด้อส่วนอีใดที่มันมาปั่นนะคะ ก็ขอให้มันได้รับกรรมตามที่มันมาปั่นแล้วก็ด่าคนอื่นไว้นะคะฮู้ไว้นะคะว่ากรรมสมัยนี้มันติดจรวดสูเฮ็ดแนวใดสูก็สิได้แนวนั้นกลับคืนไป และก็สิมาเว้าความน่าฮักของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะนางเป็นลูกค้าประจำเฮาเองนะคะนางได้สั่งของไว้เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ แล้วก็มื้อนี้นางเพิ่งโอนให้ ยอดนางสี่พันไปเลยจ้ะสาว ก็คือพอเห็นยอดนะคะรีบเข้าไปเบิ่งในธนาคารสลิปจริงนะคะบ่แม่นสลิปปลอมป๊าดดีใจคัก เอาไปเลยสิบนิ้วตีนนะคะ ส่วนอีนางไหนที่มันทักมาถามแล้วก็ให้รวมยอดให้แล้วก็บอกว่าขอเก็บเงินก่อนอันแบบนี้ขอบอกนะคะไปเก็บ
มีใครยังขายได้วันละหนึ่งบ้านแบบเราไหมสองสามวันออกทีสี่ห้าวันออกที บางทีก็หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนออกครั้งก็ยังมีเลยทุกคน แต่เราก็ไม่เคยท้อเลยนะ ก็ขายมันไปเรื่อยๆอะถึงแม้ตอนนี้เราจะไม่มีเงินยิงแอด แต่เราก็เน้นขายแบบสร้างตัวตน ใช้ให้คนเห็น สร้างความจริงใจให้กับลูกค้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแพ็คของส่งลูกค้ากันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเตรียมกล่องแพ็คของก่อนนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วนะคะ ฝนก็จะใส่กระดาษไขรองสินค้าลงไปนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าสั่งเป็นสบู่ไพเย็นเทสหนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็เจลส้มผิวหนึ่งหลอดนะคะ ฝนก็จะมีของแถมน่ารักน่ารักไปให้ห้าชิ้นเลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ ส่วนใครที่สั่งสบู่ไพเย็นนะคะ ฝนก็จะแถมถุงตีฟองไปให้ทุกออเดอร์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะโรยเม็ดโฟมเล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็จะมาปิดกล่องกันเลยค่ะ วันนี้ก็คือแน่นมากๆแบบต้องยัดลงไปนะคะ ลูกค้า คือแบบ จุกมากๆของแถมคือห้าชิ้นเลยนะคะ
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชรต้องมาสอกกา น้ำตาเล็ด
ใครคิดจะขายของใน TikTok ต้องหยุดฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเริ่มมีคนหันมาสนใจขายของใน TikTok กันแบบเยอะมากๆ คนที่มีทุนหน่อยก็ไปลงโฆษณา และการลงโฆษณานี่ตัวดีเลยนะทุกคน ถ้าเราลงโฆษณาไปแล้วคลิปหลังๆที่เราไม่ได้ยิงโฆษณา คลิปนั้นจะแทบไม่มีคนมองเห็นเลยก็ว่าได้ TikTok เขาเริ่มเปลี่ยนการนำส่งใหม่แล้วด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ได้กดแจ้งเตือนไม่ได้กดติดตามไว้ก็แทบจะไม่เห็นคลิปกันเลย อันนี้สังเกตจาก TikTok ตัวเองแล้วก็ที่หลายๆ คนมาบอกนะคะ ถ้าคลิปไม่เจ๋งจริง ถ้าคลิปไม่แน่จริง ยากแล้วนะคะงานนี้ เพราะฉะนั้นแม่ค้าออนไลน์อย่างพวกเรามาทำคลิปที่สร้างสรรค์ ดึงดูดลูกค้า เน้นการขายแบบไม่ขายกันดีกว่า อะงงอะสิ ขายแบบไม่ขายมันทำยังไงวะ ออมเองก็ยังงงเหมือนกันทุกคน <laughs> ยังไงก็สู้ๆกันนะคะ ปรับตัวให้ไว ปรับตัวให้เร็ว
น้องบอกว่าพี่มิน หนูอ่ะขอของแถมจุกๆหน่อยได้ไหมหนูชอบดูคลิปพี่มาก หนูไล่ตามดูคลิปของพี่ทุกคลิปเลย แบบว่าเออของแถมร้านพี่น่ารักมาก หนูอยากได้มากๆเลยค่ะ แต่ว่าหนูมีงบแค่นี้ แม่หนูให้ค่าขนมวันละ ยี่สิบ บาท แล้วหนูก็แบ่งมาเก็บไว้สะสมเพื่อจะมาสั่งของร้านพี่นะคะ ก็คือเห็นความน่ารักของน้องมากอีฉันก็แถมไปเลยจ้า
วันนี้ขอหยุดล่อหนึ่งวันนะคะ แล้วก็มาดูคลิปแพ็คของน่ารักน่ารักกันดีกว่าค่ะสำหรับในออเดอร์วันนี้นะคะ ก็คือเยอะมากแน่นมากๆเลยนะคะ กล่องแรกนะคะ ก็จะเป็นวิตามินน้องสาวค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น tone up ผิวขาวค่ะ ตัวนี้คือเป็น tone up ที่อาบแล้วผิวขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะ ก็คือลูกค้าสั่งไม่เยอะเลยนะ แต่ว่าร้านเราแถมจุกๆไปให้เลย เพราะว่าลูกค้าร้านนี้น่ารัก ต่อไปนะคะก็จะเป็น essence แล้วก็ทรีทเมนต์ดูแลผมนะคะ ใครที่ผมแห้งเสียชี้ฟูแตกปลายยาวช้าแนะนำเซตนี้เลย อันนี้คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสินค้าในร้านนะ สินค้าในร้านคือมีเยอะมากๆเลยค่ะ
ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขิน จริงๆ เธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงๆเลยขอจีบเธอได้
Ay, so smooth like the car I ride. Even your best party planner couldn't catch this vibe. Big boss, and I make a hater stay on their job. And I be on these girls' necks like the back of they bobs. Houston's finest in the room with bosses. Make them all get ratchet in their suits and blouses. I remember writing flows in my room in college. Now I need global entry to the shows I'm rocking. Smooth like cocoa butter, my drip more than a puddle. They know that I'm the wave. Take over every summer. They must be giving Stevie if they ever had to wonder. Cause every beat I get on get turned into Hubba Bubba.
Side step right left to my beat. อ่ะไม่ต้องเขินถ้าหากคนคิดเหมือนกัน ให้กัดปากพลางแล้วร้องอืมไม่ต้องบอกว่ารัก ให้กัดปากพลางเราออกเสียงอืมเป็นอันเข้าใจว่ารักดาชาดาชาดาดาชาดาชาดาชาดาดาชาดาชาดาชาดาดาชาดาดีดาดา